กำไรอยู่ไสล่ะเนี่ย สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้นั้นแม่อันดากะสิมีร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ พิกัดหม่องนี้พี่น้องก็ถ้าเบิ่งเนาะจ้าว่ามันสิอยู่หม่องใด มาค่ะพี่น้อง ต่อไปแม่อันดากะสิพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าก๋วยเตี๋ยวที่ว่าแม่อันดาสิเว้าฮอดนี้ เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นตาแซ่บปานใด ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะพี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งปูทั้งหมึก กระปุกมันไม่สวยเนาะ
ไม่เป็นไร ถ้าไม่แช่น้ำแข็งมันจะดำ
มันกรอบด้วยแหละถ้าพี่แช่น้ำแข็งอ่ะ
เออ
โอ้ ถ้วยเดียวอิ่มนะนี่สองคน
เดียว อิ่มเลย เผ็ดมากพริกเผา แต่มันอร่อยมันหอม เออน้ำอันนี้มันไม่เผ็ดหรอกน้ำต้มยำ
นี่แบบจุกๆเลย เป็นตาแซ่บแฮงค่ะพี่น้อง นี่เด้อร้านเขาเจ้าอยู่พิกัดหน้าโรงพยาบาลปราสาทเด้อค่ะ อันนี้คือหน้าร้าน ร้านเตี๋ยวเลเริ่มต้นที่ 45 ว่าซั่น นี่ อยู่ติดเส้น 24 อยู่ข้างไทยประกันชีวิต สาขาอำเภอปราสาทเด้อค่ะพี่น้อง อีกฝั่งนี้ก็สิเป็นโรงพยาบาลปราสาทเนาะจ้า อยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ข่อยซิมเบิ่งหว่างหนึ่งแซ่บแซ่บเด้ค่ะ มาพี่น้อง ข่อยสิพาเบิ่งว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล อันนี้ข่อยซื้อมา 100 เด้อพี่น้อง ว่ามันสิมีอีหยังแหน่ นี่เด้อพี่น้อง อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง มีกุ้ง มีฮอดปู เขาเอิ้นปูอีหยังนอนี่ ปูม้าบ่จ้ะพี่น้อง ได้แบบจุใจแฮงค่ะ แบบนี้ล่ะที่ว่าแม่อันดาตามหาเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นปู มีปลาหมึก มีลูกชิ้นแบบครบเซตนะพี่น้อง ลูกชิ้นปลาก็มีเด้ค่ะ อันนี้เขาเอิ้นอิหยังนี่ ลูกชิ้นปลาเส้น นี่ อุ้ย กุ้งหมู่เจ้าเบิ่งแหน่พี่น้อง คุ้มคักคุ้มแน่ ได้จักโตเนาะกุ้ง กุ้งหว่างหนึ่งเห็นแล้วสองโต เดี๋ยวข่อยเคลียร์เบิ่งอีก เคลียร์ไปนำก็กลืนน้ำลายไปนำเด้พี่น้อง มีหมูสับ กุ้งโตใหญ่ๆ กุ้งแม่น้ำเลยค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าน่าจะมีสองโตเลยจ้ะ อันผักบุ้งนี่เขาเจ้าแช่น้ำแข็ง เพิ่นลวกออกมาแล้วเพิ่นก็สิน็อกน้ำแข็ง บักอย่างกรอบเลยเด้ค่ะพี่น้องนี่ อุ้ย บ่มีคำสิบรรยายเลยค่ะพี่น้อง มีแต่ว่าแซ่บกับแซ่บ แซ่บ แซ่บอย่างเดียวเลยจ้า มาเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ แม่นว่าผู้ใดอยากก็มากินกับข่อยเด้อค่ะ อันพี่น้องตอนแรกข้อยคิดว่ากุ้งมีสองตัวที่ไหนได้กินไปกินมานี่มีฮอดสามตัวพุ้นพี่น้องเอ้ย 100 เดียวแบบจุกๆ เลยจ้ะ นี่ ตัวใหญ่แฮงค่ะพี่น้อง อร่อยไหม ตามมาจากพี่เตี้ยนะนี่ แม่ใหญ่เตี้ยกับอันพ่อใหญ่ น้องเขาอะไร ลืมแล้ว <laughs> ไอ้เล็ก <laughs> แม่ใหญ่เตี้ยกับตาเล็กเด้อนี่เฮ็ดให้ข่อยอยาก ตามรอยแม่ใหญ่เตี้ยจ้า แซ่บหลาย ใส่มือเลยพรดา งับ แบบนี้เลยที่ตามหาน่ะ นี่ผู้ใดอยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลแบบฟินๆ แบบนี้ก็แวะได้เด้อค่ะพี่น้อง พิกัดคือจั่งแม่อันดาบอกละจ้า หน้าโรงพยาบาลอำเภอปราสาทของเฮาค่ะพี่น้อง ตรงข้ามตึก 100 ปีพอดีเลย ร้านลาวก็สิอยู่หม่องอันตรงข้ามตึกสีฟ้าๆ แม่ค่ะพี่น้อง ตึกเฮ็ดใหม่ นั่นละ ตามนั้นเลยจ้ะพี่น้อง ตามมากินหลายๆ เด้อค่ะ